ทำเอาสาวกสายบิวตี้ตื่นเต้นกันไม่น้อยเลยละค่ะ เมื่อบริษัทเลชูโกพัทจำกัดนะคะที่นำโดยคุณเรชุนาถนะคะได้จัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์แป้งพับเจนนี่พรีเมียม แป้งคุมมันพร้อมปกปิดและบำรุงนะคะแถมยังช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด สามารถใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยนะคะพร้อมด้วยการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนไทยคนแรกของแบรนด์นักแสดงหนุ่มสุดฮอตอย่างหนุ่มเอิร์ทพีรพัฒน์นะคะอย่างเป็นทางการภายใต้ชื่องานนะคะเจนนี่พรีเมียม X เอิร์ทพีรพัฒน์นะคะไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาณ ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นั่นเองค่ะ
วันนี้ก็เป็น การจัดงานของ Jenny Premium นะผม แล้วก็เป็น เป็นน่าจะเป็นครั้งแรกที่เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะแล้วผมก็ขอบคุณทาง Jenny Premium นะครับ ที่เลือกเอิร์ธเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของไทยนะครับ ก็ขอบคุณผู้บริหารทุกคนนะครับผมครับดีใจมากๆที่ได้เจอแฟนคลับด้วย
ค่ะ
แล้วก็ได้เจอผู้ผู้บริหารทุกคนด้วย
จริงๆแล้วติดตามน้องมานานแล้วค่ะ แล้วก็คิดว่าน้องเหมาะกับแบรนด์ที่สุดแล้ว น้องแบบน่ารักอ่อนโยน แล้วก็เอ่ออยากจะสื่อให้ว่าแป้งนี่แป้งนี่สามารถใช้ได้กับทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะ แล้วก็เลือกน้องก็เหมาะ ค่ะ แป้งของเราก็หนึ่งก็ผลิตจากเกาหลี แล้วก็คือปกปิดคุมมันมีทุกอย่างส่วนผสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหนึ่งครบในตลับเดียวเลย
เรามีมอยเจอไรเซอร์นะคะ แล้วก็คอลลาเจนในนั้นด้วยค่ะ
บำรุงไปในตัวด้วยใช่
ใช่ค่ะ
ครบจบในตลับเดียว
ค่ะ
ครับผมซีเรียสอยู่นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ผิวสองสี บางวันก็ขาว บางวันก็คล้ำอะไรอย่างเงี้ย ใช่เพราะว่า
มันเกิดจากอะไรคะลูก
ไม่รู้เหมือนกันเกิดจากการนอน ถ้าวันไหนที่นอนน้อยก็จะผิวคล้ำ ถ้าวันไหนที่นอนแบบนอนอิ่มอะไรเงี้ย ผิวมันจะฟู ผิวมันจะใสขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็นี่เลยครับ เพราะว่าแป้งเจนนี่พรีเมียมมีสองเบอร์พอดี ทั้ง bright กับ medium แล้วก็ใช้ทั้งสองเบอร์ไปเลย bright อ่ะเอาไว้ทาใต้ตา ใช่ เวลาแบบวันแบบง่ายๆ แล้วก็ medium เอาไว้ทาตรงเฉดอะไรอย่างเงี้ย ทาแบบ สันจมูกอะไรอย่างเงี้ย ก็ช่วยได้เยอะเลยครับ
เลือกสีแป้งเหรอคะน้องเอิร์ธก็ให้เขาลองแล้วค่ะ เขาใช้ได้ทั้งสองสีเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วแต่บริเวณ
โอเค แล้วแต่บริเวณ
ใช่ใช่
แต่น้องใช้เป็นประจำจริงนะคะ ทุกวันใช้จริง
แอบซื้อด้วยครับ
ใช่
แอบแอบอุดหนุน
ก็ซื้อมาซื้อมาลองใช้ก่อน
น่ารักมาก
ใช่ ซื้อมาลองใช้แล้วก็
สั่งเอง
สั่งเอง
น่ารักมาก
ก็ซื้อไปให้แบบแม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักมาก
ใช่
ฝากแป้งเจนนี่พรีเมียมด้วยนะคะ เราแบบผลิตแบบควบคุมคุณภาพเป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ตามเพจ แล้วก็แอปพลิเคชัน
ตางๆ
ทั่ว่ไปค่ะ ใช่
ฝากเจนนี่พรีเมียมด้วยนะครับ บอกเลยว่า ตลับเดียวครบ ในหนึ่งเดียวจริงๆ ทั้งบำรุงกันแดด แล้วก็ปกปิด แล้วก็กลิ่นหอมเป็นธรรมชาติ บอกเลยว่าต้องเจนนี่พรีเมียมเท่านั้นครับ ฝากด้วยฮะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์แล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางออนไลน์นะคะทุกแพลตฟอร์มของทางเจนนี่พรีเมียมได้เลยนะคะ